ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์สดใสวันเสาร์เจ็บใสนะคะวรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ วันนี้วรดาก็ได้ไปนำผ้ามาจากแม่กี่ทอเยอะแยะแล้วก็ไปงานบุญนะคะ เป็นงานบุญนะคะแจกข้าววรดาก็เอาชุดนี้นะคะมาใส่เลยเป็นอันนี้เป็นผ้าคามนะคะ ผ้าคามแต่รุ่นนี้จะเป็นแบบว่าย้อมดอกนะคะ ดอกกุหลาบดอกเปลือกไม้ประมาณนั้นนะคะ ใส่สบายไม่อัดกาวนะคะวรดาใส่ง่าย ๆนะคะ แบบนี้ใส่สบายนะคะ ใส่ง่ายๆวรดาตัดขายอยู่นะคะ ชุดละแปดร้อยบาทนะคะ แต่ช่วงนี้หมดแล้วนะคะ แต่ไม่เกินวันวันสองวันนะคะ สินค้ามาเพราะวรดาส่งไปตัดอีกแล้วนะคะ แล้วก็คลิปที่ผ่านมาวรดาก็ได้มีผ้าอันนี้นะคะที่นะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ คามทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะ ลายกีบมะเฟืองสวยงามมาก สวยจริงๆนะคะ ปกติลายตัวนี้ผืนนี้กว้าง แปดสิบห้า นะคะ ยาว สอง เมตรกว่า ขายผืนละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แต่วรดามาจัดโปรให้ท่านเพียงผืนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยทั้งใหญ่ทั้งยาวเห็นไหมคะ ห่มตุ้มแบบนี้หนาตึ๊ดเลยนะคะ สวยใหญ่ยาวมากนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ใหญ่พิเศษนะคะ ลายกีบมะเฟืองหาไม่ได้ง่ายนะคะ มีเป็นบางเจ้าที่ทอได้เท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีทุกเจ้านะคะ โอเคนะคะ แล้วในคลิปนี้วรดาก็จะมีเป็นผ้าคลุมไหล่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ผ้าคลุมไหล่ เนื้อแน่นนะคะวรดาเพิ่งได้มาวันนี้สวยค่ะ ลายใหม่ ทุกผืนที่มีมาวรดาตัดชุดขายหมดแล้วนะคะ อันนี้มาใหม่วรดาก็ขอจัดโปรให้ท่านผืนละห้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยลายเสียบงามมากนะคะ ตัวนี้ลายเสียบทั้งเข้ม เข้มข้นดีนะคะ เนื้อแน่นนะคะ ทอเนื้อแน่นมาก ถ้าเราอยากไปตัดชุดก็แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ตัดชุดนะคะ อันนี้ผืนละห้าร้อยนะคะห้าร้อยบาท ถ้าท่านใดอยากตัดวรดาก็สามารถตัดชุดให้ได้นะคะ ตัวนี้ค่าตัดผืนละสองร้อยบาท ตัวละสองร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าท่านซื้อเป็นผืนอย่างนี้ก็โอเค แล้วแต่ท่านชอบนะคะ ผืนละห้าร้อยบาทนะคะ เอาไปห่มไปต้มได้หมดเลยนะคะ เอาไปห่มไปตุ้มได้หมดนะคะ อันนี้นำเบอร์หนึ่งนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้เป็นคามแท้ของสกลนครนะคะนำเบอร์หนึ่งนะคะห้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ลายนี้รู้สึกมีอยู่สองผืนนะคะ สวยนะคะ ลายเสียบมีอยู่สองผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักเลยนะคะ มีสองผืนนะคะ งามมากเลยนะคะ ลายเสียบนี่ค่ะ อันนี้คือผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองนะคะ สวยค่ะ มีสองผืนนะคะ number หนึ่งมีสองผืนนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นลาย S เนาะ ลาย S นี่ก็สวยค่ะ ปกติลาย S นี่ขายไม่ได้นะคะ ราคานี้ แต่เราก็จะจัดโปรให้ท่านเพียงห้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะลาย S เห็นไหมคะลาย S ลายขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาคนะคะผืนละห้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรับไปเลยนะคะ รับรองผ้าวรดาไม่ตกค้าง ผ้าไม่ตกสี ผ้าไม่ตกเกรดผ้าตรงหน้าปกทุกชิ้นนะคะ number สองนะคะลาย S วรดาก็จัดโปรให้ท่านนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ number สองนะคะ number สองห้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะห้าร้อยบาทห้าร้อยทับสองนะคะสองทับห้าร้อยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยบาทนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาเป็นลายดอกพิกุลนะคะ สวยนะคะ ดูเชิงดูลายดูเสียบนะคะ สวยนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะห้าร้อยบาท ดูเชิงดูลายงามมากนะคะ ตัวนี้ถ้าไปตัดเสื้อนี่สวยจริงๆนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยเนาะ ทักมาเลย อันนี้จะเป็น number สามนะคะวรดาขอยกเป็น number สามนะคะ สวยค่ะ เนื้อผ้าตัวนี้คามตัวนี้สวยแท้แน่นอนนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้น วันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะ สวย ทั้งสวยทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยนะคะ ผ้าเนื้อแน่นนะคะ คามของจังหวัดสกลนครของเราโดยตรงเลยนะคะ แล้วมาอีกนะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ลายเสียบนะคะ เสียบเหลี่ยมหัวใจนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ลายเสียบเหลี่ยมหัวใจนะคะ สวยงามนะคะ วันนี้เราก็จัดโปรให้ท่านเพียงห้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมาเลยนะคะ number สี่นะคะสี่ทับห้าร้อยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน เนื้อนิ่มเนื้อแน่นมากเลยนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะห้าร้อยบาทนะคะ เรามีจริงพร้อมขายและสำคัญเราตรงหน้าปกทุกชุดนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกชุดนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาอีกอันนี้ลายไหนเนาะอ๋อลาย ลายดอกพิกุลนะคะ โอเค ลายเดียวกันกับที่ยกไปแล้วนะคะ แสดงว่ามีสองผืนเนาะเดี๋ยววรดาไม่ยก number ก็แล้วกันนะคะพอผ่านมาแล้ว ลายดอกพิกุลนะคะ มีสองผืนนะคะ ต่อมาอีกนะคะวรดาก็มีผืนนี้มานะคะ ผืนนี้นะคะ เป็นผ้าคามสี่ตะกอทั้งทางพุ่งทางยืนเนื้อนิ่มมากนะคะ เพราะตรงนี้จริงๆต้องราคาหกเก้าเก้านะคะ เรามาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะผืนนี้ผืนละห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะสินค้าของเรางามมากนะคะตัวนี้จัดโปรให้ท่านเลยนะคะคามทั้งทางพุ่งทางยืนเลยนะคะเนื้อนิ่มนะคะลายสก๊อตนะคะจัดโปรให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะวรดาก็ได้กำไรเท่านั้นแหละค่ะผืนละยี่สิบบาทนะคะจัดโปรให้ท่านนะคะยี่สิบบาท มีอยู่สองผืนนะคะลายนี้เนื้อคามแท้เลยนะคะทั้งทางพุ่งทางยืนเนื้อนิ่มผ้าคามของจังหวัดสกลนครบ้านถ้ำเต่าอำเภออากาศอำนวยของจังหวัดสกลนครนะคะเป็นภูมิปัญญาของคนไทยทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือ ห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะลายสก๊อตเข้มสวยค่ะเนื้อนิ่มหอมคามมากเลยนะคะ มีอยู่สองผืนนะคะ อันนี้อีกผืนหนึ่งนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะทักมาเลยงามมาก แล้วก็มาอีกนะคะอันนี้เป็นสีล้วนนะคะ ปกติสีล้วนก็ขายอยู่หกเก้าเก้านะคะเราก็ขอจัดโปรให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยยี่สิบนะคะสีเข้มทั้งใหญ่ทั้งกว้างนะคะตัวนี้เป็นผ้าคามสีตะกอนะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ผ้าคามสีตะกอนะคะเราก็จัดโปรให้ท่านห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้คือ number หกเนาะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนสินค้าของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะขอให้ท่านที่อยู่มาชัดเจนขอให้ท่านเอาที่อยู่เป๊ะๆมาให้เราเลยนะคะเราจะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะท่านไม่ต้องวิ่งออกมารับนะคะ เราจะส่งโดยพนักงานเลยนะคะ มีผืนเดียวนะคะสีเข้มตัวนี้นะคะ แล้วเรามาพิเศษคือตัวนี้นะคะสไลด์เปียกไม้นะคะสไลด์เปลือกไม้สามทีโทนนะคะ จริงๆตัวนี้ต้องขายผืนละแปดร้อยนะคะเนื้อคามคามแท้ของสกลนครเลยนะคะแต่เรามาจัดโปรให้ท่านเพียงห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะย้อมเปลือกไม้ธรรมชาติสวยงามมากนะคะเราจัดโปรให้ท่าน number เจ็ดนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนสินค้าของเรามีตรงหน้าปก number เจ็ดเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะมีสองผืนนะคะ สองผืนจริงๆนะคะลายเดียวกันหรือลายใกล้เคียงท่านดูเนื้อคามนะคะผ้านิ่มมากเลยนะคะ หอมนะคะวรดาขายหน้าร้านหกเก้าเก้านะคะแต่เราขายหน้าไลฟ์ของเราห้าร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ สวยดูเนื้อนะคะดูเนื้อคามสวยงามมากนะคะ เนื้อคามสวยงามจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เปลือกไม้ผ่านไปแล้วหนึ่งผืนที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นผืนที่สองนะคะ ท่านต้องดูดีๆ สไลด์แต่ละอย่างไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะคะ ท่านจะเอาผืนที่หนึ่งผืนที่สองก็เท่ากันนะคะ ราคาก็เท่ากันห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เป็นเนื้อคามเลยนะคะ คามทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยสวยแท้แน่นอนนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ พิเศษไปเลยเนาะ โอเค มาผืนสุดท้ายนะคะ ผืนสุดท้ายลายสายฝนนะคะ ลายสายฝนสายฝน นี่ค่ะงาม สายฝนน้ำทะเลนะคะ สายฝนน้ำทะเลท่านดูดีๆนะคะ สะท้อน สะท้อนสีงามมากแล้วก็นุ่มมากนะคะนี่ค่ะ สวยจากหกเก้าเก้าเราจัดโปรเพียงห้าร้อยยี่สิบนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ ท่านใดสนใจก็ทักทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้าน สินค้าของเรามีตรงหน้าปก สินค้าของเรามีพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่าน ไปใช้นะคะ ของดีจังหวัดสกลนคร ผ้าสายฝนนะคะ ผ้าลายสายฝนสี่ตะกอทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรให้ท่านนะคะ พิเศษสุดๆนะคะห้าร้อยยี่สิบบาทลายสายฝนนี้มีผืนเดียวนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ มีผืนเดียวเท่านั้นหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทัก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 มาเลยนะคะห้าร้อยยี่สิบนะคะ วันนี้คลิปนี้เราก็เป็นผ้าคลุมไหล่ทั้งหมดนะคะ เราก็มีคลุมไหล่ทั้งตัวนี้นะคะ ที่ยกไปแล้วนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ผ้าคลุมไหล่ลายกีบมะเฟืองหน้าใหญ่พิเศษ แปดสิบห้าคูณสองเมตร แต่สองเมตรกว่าอยู่แล้วจากราคาผืนละ หนึ่งพันห้าร้อย เราขายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามานะคะ พ่อแม่พี่น้องคะท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ เรากดติดตามไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะคะ ดู YouTube ก็ดูฟรีนะคะ ไม่ได้เสียตังค์นะคะ ท่านจะดูนานเท่าไหร่ก็ฟรีฟรีเท่านั้นนะคะ ท่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีตรงหน้าปกนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ มีแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สุดท้ายนี้วรดาไม่มีอะไรได้แต่คำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ